เครื่องซักผ้านะครับอัตโนมัติรุ่นนี้เลยนะครับ อาการนะครับโค้ด FA เด้งขึ้นมาก็ตรวจพบเลยว่าหนูกัดสายนะครับ ก็รหัสนี้ก็เกี่ยวกับ เซ็นเซอร์แรงดันนะครับ ที่ไม่แกะสายขาดนะครับ อันนี้ก็จะมาไล่สายก่อน เวลาจะถอดฝาเจ้าตัวเนี้ย ก็ต้องหงายขึ้นประมาณข้างนี้นะครับ มันถอดข้างบนไม่ได้ครับ ต้องถอดฝาหงายขึ้น ต้องถอดอชุด พลาสติกข้างหลังออกนะครับ ถึงจะเห็นสายนะครับเนี่ยก็ต้องทำการ จัดสายนะครับ เพื่อที่จะให้ยกฝาขึ้นได้ เราก็ต้องไปตัดสาย cable tie ต่างๆครับ ยกขึ้นมายกสายน้ำขึ้นมาแบบนี้ ยกขึ้นมาครับ เพื่อที่เราจะได้หงายฝาขึ้นข้างบนนะครับ เห็นไหมแล้วก็ถอดสายตรงนี้ออก แล้วก็ ปล่อยสายไฟข้างล่างด้วย ไม่งั้นมันดึงขึ้นมาไม่ได้ครับ ขันน็อตก่อนนะ ขันน็อตแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะเห็นนะครับ หนูกัดสายที่ผมได้ทำการต่อสายนะครับ ก็จะอยู่โซนนี้เลย FA ก็คือไอตัวสีฟ้าๆวงกลมนั่นแหละ มันจะเป็นแรงดันสวิตช์แรงดันครับ ข้างนี้ก็จะมีน็อตครับ ขันน็อตออกทั้งหมดสี่ตัวนะครับ รุ่นนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เครื่องซักผ้า hiaer มีอาการหนูกัดสาย ลูกค้าแจ้งบอกว่าเสียบแล้วเสียบไฟแล้วเสียบปลั๊กแล้วไม่ทำงานนะครับ ขึ้นโค้ด FA เลยน้ำก็ไม่เข้าถังก็ตรวจพบแล้วครับว่าหนูกัดสายก็ได้ทำการ ตัดต่อสายเรียบร้อยเห็นไหม ก็เช็คดูด้วยว่าเป็นอะไรนะครับ ที่ตรงนี้มันก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ ไม่รู้ว่าหนูมันเข้าไปได้ไงนี่ผมได้ทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วนะโชคดีนะครับถ้า สายมันขาดแล้วก็มันจะมีสีให้เห็นต่ออยู่เนี่ยเห็นไหมสายยางนี่ก็มีรอยกัดไปแล้วโชคดีนะครับไม่เป็นไรผมก็เอาปากเป่ารูนี้เห็นไหมเอาปากเป่าที่รูนี้ได้เลย แล้วก็ถ้ามันไม่รั่วก็โอเค ถ้ามันรั่วก็เปลี่ยนสายใหม่นะครับ ก็คือประมาณเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเนี่ยเวลาใส่เสร็จแล้ว ใส่อยู่ประมาณนี้เลยแผ่นพลาสติกนะครับ สายยางก็ สอดลงมาไอตัวนี้ก็จะเป็นขาสวิตช์ เปิดปิดอีกอันหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับ ขาตัวนี้มันจะไปแตะสวิตช์ตัวนี้นะครับ เวลาใส่ใส่ให้ถูกนะครับ ขายาวๆเมื่อกี้เวลาใส่ไปให้มันแตะกับตัวนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่แหละอาการหนูกัดนะครับ กัดสายไม่รู้ว่าเข้าไปได้ยังไงเนี่ยตัวขาตัวนี้ก็จะไปเตะสวิตช์ข้างในนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทดสอบแล้วเครื่องก็ทำงานปกติน้ำก็ไหลนะครับ เรียบร้อยนะครับ สาเหตุเลยหลักๆ มาจากหนูกัดสายไฟนะครับทำให้ ระบบทำงานไม่ปกติครับเห็นไหมบางทีถ้า มันเสียมือโค้ดมันจะขึ้นที่หน้าจอ FA เมื่อกี้ สำหรับรุ่นนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาไว้ ก็อยู่ประมาณนี้เลยเนี่ยใครมีหน้าตาแบบนี้อ่าเครื่อง hiaer รุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาไว้นะครับ ก็สำหรับโค้ดนะครับ ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ สมมติว่ามันขึ้น FA เงี้ยเราก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะว่า FA มันคืออะไรครับของเครื่องซักผ้ารุ่นนั้นรุ่นนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ มันก็จะมีบอกอ่ะผมค้นหาเสร็จแล้วผมก็มุ่งไปเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนั้น ก็ปรากฏว่าหนูกัดสายนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ